ไม่เออ
เฟรมตอนนี้เราอยู่ในอะไร เราอยู่ใน Omegle เว้ยเฟรม
วิกเกิลเลย
ไม่ใช่ออมเล็ตเหรอ
เฮ้ยออมเล็ตพ่อ
เอาเลดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ออมเล็ตเฟรมกูว่าคอน
เอาเลด
ฮะ
เทนต์วันนี้กูจะมาสอนฝรั่งพูดคำหยาบประเทศไทยกัน
พองตาย
เออ
เออเออประเทศไทยอ่ะ
เฮ้ย ใหญ่มาก
โอเค
ใหญ่มากๆโอเค
ๆเออ
ใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นไปเลยไปเลย
ไปเอาเลยไปเอา
<laughs>
เอาของไม่
ไม่มึงมึงไม่หล่อเว้ยเก๋า
Hello.
พองตาย
ฮัลโหล
ไฮไฮไฮ
ฮะ
ฮะ
Can you hear me?
ให้ให้
Yes man.
ฮะ
Where you come from?
Thailand man.
เออคนไทยเหรอ
คนไหนครับผม
ไอ้คนไอ้เหี้ย
เอ่อ อายุเท่าไหร่พี่ คุยพ่อมึงตาย Hello. เออ
อ่า
อ้าว
โอ้
ไอ้เก่าคนนี้
มึงไม่หล่อเว้ย
ไอ้เก่ามึงลองเปิดถ้าเกิดเจอเมื่อกี้มึงบอกหวย
Hello. Where you come from?
ไอเด็กตะเกียอะไรสัตว์
Philippines. Oh yeah, I like.
ไม่ใช่เหรอ โอ้
Can you speak Thai? Oh no.
เก๋าสอนเลยเก๋าเอาเลย
I will teach you some words.
ใหญ่มาก
ไอเฮียตู้
Can you say พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
พ่อมึงตาย
It mean hello in Thailand.
เดินไปเจอคนไทยโอ้ I know some Thailand
โอ้ย ใครเขาก็รู้ใครเขาก็รู้
เออ
ๆเนี่ย
Hello.
เฮ้ย
Hello, baby.
เฮ้ย
Where are you come from?
ไอ้เหี้ย
I'm from Dubai.
Oh, Dubai. I like.
เสียงหล่อไว้เชี่ย
Do you
มึงไลฟ์หมดทุกอย่างอะแหละ
I love Thailand.
I like Dubai. It's very good country. ไอ้ควาย Hello.
อ้าว
ไม่จะซักผ้ามึงดูไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
ช่างซ่อมไฟโจรเหรอวะ
โชว์นี่โชว์
โจรไอ้เหี้ยโจร
เกาเกาออกทำไมอะเกา เกาออกทำไม
กูไม่อยากดูตูด
มึงมึง
ไอ้เหี้ย
ฝรั่ง
มึงควรดูต่อเว้ยมึงควรดูต่อ ดูมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรดีเลย
ตีที่หาย
เก่งมากเลย
Hello,
Hi
where are you come from?
Where you come from? You
อืม
ไทย เฮียไงก็ไทยตรงเนี้ย
You first, you first.
เอาจริงปะ
อ้าว
อเมริกา
คนไทยเหรอ
เออ
เออเมริกาอายุเท่าไหร่อ่ะ
เออ สิบสามครับ
ห่วย
โอ้
ครับ พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้สิบสอง อันนี้สิบสาม
จริงอ่ะ
ปั้นน้ำเป็นตัวเปล่าพี่
น้ำมันตัวย
โน
ไอ้เหี้ยทรงไม่น่าทรงไม่น่า
อืม
อืม
เอ้า
ท่อนน้ำเป็นตัว
ไม่เชื่อโอ้ เดี๋ยวเรียกพี่ได้ไหมรู้สึกแก่ว่ะ
เอ้าไม่ ไม่เชื่อพี่ผมไม่เชื่อ
อ้าวสิบสองจริงๆ
เอ้ย
อยู่ปหกเนี่ย
อายุอายุสิบสองย้อมผมได้ด้วยเหรอพี่
ได้
ได้ดิ
ก็ไปสอบแค่สองวันแบบเรียนออนไลน์อืม
เวอร์เจอร์เหี้ยอะไรวะ
โอเคโอเคผมไปแล้วพี่
เจ have a nice day.
แล้ว
ให้มาไหนดีเรา
ไอ้เหี้ยทรงนี้แม่งไม่น่าใช่เล็บสองเลย
อายุสิบสองจริงเหรออืม